Stream เออ พี่โบใช้อะไร stream พี่
ตอน
OBS
OBS
ไอโซมึงเทนคิวเลยเฮีย
อืม ภาพ1,000อู้ปรับ1,000ได้แล้ว ผมตั้งค่าภาพไม่สวยเลยอะ ผมเพิ่งลองตั้งค่าใหม่ ของ OBS อะ
ครับ ตั้งค่า OBS ให้ไลฟ์ออก
ไหนดูซิ เฟรมบอกจะเข้าดิสไม่ใช่ เฟรมยังงอนอยู่เลยพี่โบ
ครับ ตั้งค่า
ปล่อยไป เออไอ้เฮีย เออไอ้เฮียเอ้ย27ตัว
เฟรมยังงอนอยู่เลยพี่โบ
เข้าได้ยังบัม
เน็ต โอ้ทำงานหนักกว่าที่คิดนะเนี่ยว่าเราเข้าดิสด้วยทุกคน
ลองลงใหม่ ไม่เคยเข้ายากขนาดนี้นะ
เห็นปาล์มออนแล้วปะ
จะเห็นปาล์มออนได้ไงปาล์มยังไม่เข้าไอดีเลย
กระตุกอยู่นะเนี่ยเอ้ย frame rate ตกเลย60เลยอะทุกคน เอาเรื่อง
มันบั๊กแน่ๆ เนี่ยแม่งบอกผม restart เครื่องอีกแล้วโคตรแม่ง
เออมันก็บอกพี่เหมือนกันแต่พี่รีครั้งเดียวไม่หายเลย เกมเน่าเราไปดูในกลุ่มดิมีใครว่าอะไรไหม
นี่ให้ดูในห้องแชทกลุ่มเนี่ย ที่อะไรแม่ง
ไป3คนเลย
ให้ดูในห้องแชทกลุ่มเนี่ย
ใครว่าอะไรเลย ไปเปิดแชทดีกว่าเผื่อได้อ่านแชทสนุกสนุก ตรงไหนวะ
หนึ่งสอง ไหวหรือ เปล่าทุกคน
One team. ไหนวะ
โอเค
กูต้องปรับตรงไหนวะ
กูก็ตุกจัดเลยเฮ้ย
ความเป็นส่วนตัว
ผมว่าถ้าเกิดไม่เข้าดิสก็น่าจะ ง่ายเดิมนะ
ตรงไหนวะ
เอเพชรเหลือ30 Oh my gosh what the fuck my FPS guy Oh my gosh วิ่งไปไหนวะ มีตัวหนึ่งที่ลงอ่ะ
เย็นมีบอกเลย แชทอยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนเข้าไปส่วนตัวเหรอวะ
ฮึบ ว้าว เรารอดด้วย กาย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  ลวงไปหนึ่ง ไปหนึ่งสอง
ไม่มี อ๋อไม่มีความมี
แต่ใน stream ดูลื่นเนาะ เล่นจริงนี่กระตุกมากเลยนะ
การสื่อสารนี่ไงแชทด้วยเสียง UV ข้อความแชท
ใน stream ดูลื่นเนาะ
การสื่อสารทาง
เล่นจริงนี่กระตุกมากเลยนะ
ยังไม่มีการแชทเปิด
ลื่นเปิดเลย stream เนี่ย
รีสองรอบแล้วบาง
เกมมาแล้วที่โบยูแล้วมันจะค้างนาเวเลเหมือนเดิมไหม
เมนูชื่อเสียงเฮ้ยเปิดแชทอีกฝั่งข้าม อันไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอ
เคลียร์
พี่ไม่เห็นแชทอีกฝั่งหนึ่ง
มันตายยังวะ
การสื่อสารนี่แหละ
แล้วก็วิ่งมาแบบไม่กลัวอะไรเลย
ข้อความแชท
frame rate เหลือ60นะครับทุกคน มันตายยังวะแล้วก็วิ่งมาแบบไม่กลัวอะไรเลย
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเหี้ย
กูรอดได้ไงวะ
แมน แมน
เป็นไงนะ ฮัลโหลพี่
เป็นอะไรกับเฟรมอ่ะวันเนี้ยทะเลาะกันเหรอ
<laughs>
มัน